มื้อนี้นนทิยาก็จะมาตามแนวทางของน้องแทรกเตอร์โค้งสุดท้ายนะคะ น้องแทรกเตอร์โค้งสุดท้ายบอกเป็นโตนะคะ เอ่อคลิปแรกที่เพิ่นบอกไป เก้าสองนะคะ ไปออกห้าน้อยสองน้อยนะคะ ออกสองเก้านะคะมือที่เพิ่นบอกที่นนทิยาปล่อยคลิปลงนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ บอกเลขสองโตคือเก่ามีแต่เลขสองโตสองคู่นะคะแล้วเพิ่นก็ซี่ให้ว่าจะออกตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มาตามโค้งสุดท้ายนะคะ
ไว้ไปเบิ่งกล้องนะลูก แท็ก
บอก เอฟ ซี สามตัวนี่เด้อมื้อนี้เด้อย่ามาตามโค้งสุดท้าย เอฟ ซี ฝากค่าขนมมาให้ คุณนาฏนภาฝากมาให้น้องแทรกเตอร์สามร้อยบาทนะคะ อันนะคะถึงมือแม่เอาให้แม่บายแล้วเด้อค่ะ
สาธุ จ้าจ้า เจริญเจริญเด้อซี่เอ้ย
เมื่อนั้นน้องแทรกเตอร์บอกรู้สึกว่าจะเป็นเก้าสองกับ หกเจ็ดก็อย่างแน่นอนมันไปออกห้าน้อยสองน้อยได้สองเก้าสองเก้าเมื่อนั้นน่ะ อย่างที่นนทิยาลงคลิปไป ก็บางครั้งแนวทางของน้องแทรกเตอร์บางครั้งก็เป็นห้าน้อยบางครั้งก็เป็น ลาวบางครั้งก็เป็นรัฐบาลไทยนะคะก็บ่แน่นอนนะคะ นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เว้าไปตามภาษาเพิ่นมื้อนี้โค้งสุดท้ายนนทิยาเว้ากับเพิ่นหลังไมค์ว่าให้ เอฟ ซี สามตัวแหน่เด้อเพิ่นมีแต่ยิ้มพี่น้อง
ไว้มากเลยลูก
น้องแทรกเตอร์ หันมาเบิ่งกล้องนะลูก <laughs> ให้ เอฟ ซี สามตัวแหน่เด้อลูกเด้อ งวดสุดท้ายของปีนี้แล้ว เอาให้ รวยยกซ่องเลยเนาะลูกเนาะ น่ะพยักหน้า แม่แป้งก็บ่มานนทิยาถามผู้เดียวเลยเนาะลูกเนาะ บอกว่าถือบ่ได้มาหากันอีกเด้อเฮา <laughs> หยอกเพิ่น อ่างวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนี่เลขสามตัวจะออกตัวใดลูก
สองสอง
ฮะ
สองหก
สองหกอีกละ สองหก เลขสามตัวเป็นตัวใดน้องแทรกเตอร์
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืมแล้ว
เอาลืมแล้ว <laughs> บอกยายนนทิยาผู้เดียวเนี่ยแหละยายบายบ่ต้องบอก ตัวใดลูก คิดดีๆแล้วล่ะ สองหกนี่สองตัวล่างมันบ่ อ่าสามตัวบนตัวใด
สองเจ็ด
ฮะ
สองเจ็ด
อ่ะสองหกสองเจ็ดแล้วพี่น้อง ที่ซ้ำนี่บ่
อืม
ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่บ่ต้องเอาหลายคู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเขียนสองหกสองเจ็ดเอาน้องแทรกเตอร์ซี่ให้ เอฟ ซี แหน่เด้อว่ามันจะออกตัวใด อึ๊บ
ออกก็ได้ลูกสี่สี่เด้อ
เอาสี่สองหก งวดอ่าคลิปที่แล้วนนทิยากลับมาเพิ่นก็สี่จังซี่ล่ะสี่สี่เก้าสองพี่น้องมันไปออกสองเก้าสองน้อยเลย <laughs> เป็นสี่สองหกเราก็สามารถซื้อได้ทั้งรัฐบาลไทยทั้งเพื่อนบ้านนะคะแนวทางของน้องแทรกเตอร์จะบ่จะบ่เสมอไปนะคะ
อืม
ออกได้ทั้งสามอย่างบางครั้งก็ออกฮานอยบางครั้งก็ออกรัฐบาลไทยบางครั้งก็ออกประเทศลาวนะคะ เอฟ ซี ถึงให้นนทิยามาตามบ่อยๆนะคะ นะคะ เพิ่นก็ซี้ให้สองหกแต่ว่าสองหกนี่ถ้าเป็นกันนี่สิกันสองเก้าเด้อค่ะ
นนทยา เราเราบอกงวดว่างหันเราบอกหกเจ็ดหรือเจ็ดหกก็ นี่นี่มันตรงกันเลยได้เนี่ยหามันออกเลขใหญ่
อันนั้นมันลงมันลงคลิปนั้นแล้ว
เราบอกงวดงวดว่างหัน ติ
จ้ะ
อ๋อ
มาจากกันแค่สองเก้านะคะ เพิ่นบอกสองหก
โอ้หกกับเก้าตัวเดียวกัน
จ้ะเพิ่นบอกเพิ่นบอกสองหกแล้วเพิ่นก็ว่าสองเจ็ดแต่ว่าเพิ่นซี้เพิ่นซี้สองหกเด้อพี่น้องอนุทิยาจะวงให้สองหก เน้นสองหก นะคะ แต่ว่าสองสองเก้านี่เป็นแค่ตัวกันการกลับหัวเฉยๆนะคะ
ไอ้ตัวหนูท่านตัวใหญ่เนี่ย
อืม
ตัวใหญ่
อืมสนใจพี่อ่ะ
เพิ่นอยากได้หยัง
เว้าตามเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
ให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อว่าเอาละสามตัวสองตัวก็รวยได้เนาะ น้องแทรกเตอร์
รวยบ่ลูก
รวยอ่ะพยักหน้าอ้าวพี่น้อง แนวทางของน้องแทรกเตอร์โค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ด อ่าคำแรกเพิ่นบอกสองหกแล้วเพิ่นก็ว่าสองเจ็ดนะคะนนทิยาก็เขียนลงแล้วให้เพิ่นซี่นะคะให้เพิ่นซี่ให้เพิ่นเน้นให้เพิ่นก็ซี่สองหกนะคะ เขาก็เลยวงกลมสองหกนะคะกันนี่สองเก้ากันกลับหัวนะคะกันเลขหกตีลังกานะคะก็เลย เอาหัวขึ้นจะเป็นสองเก้าแค่ตัวกันนะคะเพราะเป็นจริงเพิ่นบอกแค่สองหกกับสองเจ็ดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ เพิ่นบอกสองหกสองเจ็ดนะคะให้เพิ่นสี่เพิ่นก็สี่สองหกนะคะ นะคะ สองเก้านี่นนทิยาเขียนให้ซื่อๆนะคะเป็นแค่ตัวกันนะคะ ได้รวยยกซ่องว่าปีใหม่ เอฟ ซี มีตังกลับบ้านว่าปีใหม่น้องแทรกเตอร์ ได้เฮดังๆบ่งวดสุดท้ายของปีนี้แหละเด้ <laughs> บ่เมื่อยล่ะแม่นบ่มื้อนั้นเพิ่นว่าเมื่อยลงเมื่อยลงเพิ่นว่าค่ะ
เลานั่งโดนติแม่นี่ว่าแต่เอาออกมา
อ๋อมื้อนี้เพิ่งเพิ่งออกมาแม่นบ่แม่
จ้า
ตื่นตื่นปกติตื่นจักโมง
สามโมงแล้วแต่สามโมงสี่โมงไป
อืม กลางคืนเด้
กลางคืนเนี่ยพลิกคิงตลอดยายนี่พลิกให้ตลอด
บ่ก็อ่าตอนกลางคืนแม่นอนจักโมง
อ๋อเพิ่นเล่นโทรศัพท์ประมาณสามทุ่ม
อืม
สามทุ่มเพิ่นสินอน
ถ้าถ้าเวลาตัดผมแม่ตัดให้หรือพาไปตัด
จ้างเขาเจ้ามาตัดพี่
ผู้ใดล่ะมาตัดให้
จ้างนำบ้านเรานี่ล่ะ
อืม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 
ยังว่าสิให้เขาเจ้ามาตัดอีกอยู่นี่ยาวแล้ว
แต่กี้อยู่ได้ไปเป็นไปตัดนำพอลี่แม่นบ่
แม่นไปตัดนำพ่อใหญ่ลี
ได้ยินพอลี่ว่าเคยให้อ่า
อา
เคยตัดให้น้องแทรกเตอร์อยู่
ไปตัดแล้วไปหยอกกันอยู่หั้นล่ะซั่วสิได้ตัดโอ๊ย
อื ม
เดี๋ยวนี้เลาเลานั่งบ่ได้เลานั่ง อันรถนั่นแหน่เลาก็ง่วยเลานั่งบ่ได้
แม่นนางบ่อยู่ดอก
แต่นี่ก็ได้ซูลางเที่ยก็ได้ซู
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเด้อค่ะอ่าอายุสิบสี่ปีปีใหม่นี่ก็สิบห้าปีแล้วเนาะ
แม่นแต่ว่าสิได้บอกเขาเจ้ามาตัดให้อยู่นี่กำลังยาว
อ่า นนทิยาก็เลยมาเป็นสะพานบุญให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อ เอฟ ซี โชคดี ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ อยากทำบุญกับอาจารย์ใดสำนักใดอยากทำบุญกับน้องแทรกเตอร์นะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงซ่าถึงเร็วก็ถึงคือเก่านะคะเขาก็นำส่งให้ทุกคนนะคะที่ฝากมานะคะ อ่าตอนเย็นๆนี่ที่ เอฟ ซี ฝากเงินมาร่วม อาจารย์สายบุญวัดป่านะคะที่เพิ่นสร้างศาลาการประเรียนนะคะที่โอนเงินมาเดี๋ยวนนทิยาจะจะโอนไป ต่อทำบุญกับวัดให้นะคะแล้วก็แนวทางรู้สึกว่าบ่เกินมื้อนี้นะคะเพิ่น ส่งไลน์มาแล้วนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะปล่อยลงตอนเย็นๆนะคะอาจารย์สายบุญวัดป่าแล้วก็ไลน์ซื้อที่ เอฟ ซี ทำบุญกับทางวัดนะคะที่สร้างศาลาการประเรียนนะคะ แล้วก็จะมอบให้เห็นๆนะคะ สรุปมาในคลิปนี้เป็นแนวทางของน้องแทรกเตอร์โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ เพิ่นบอก สองหก สองเจ็ด นะคะ เน้นเพิ่นสี่หายก็คือ สี่สองหก นะคะ กัน สองเก้า กันเลขหกกลับหัวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางของน้องแทรกเตอร์ย้ำอีกครั้งนะคะ บางครั้งก็เป็นรัฐบาลไทย บางครั้งก็ไปออกลาวหรือฮานอยนะคะ ก็บ่แน่เสมอไปนะคะ แต่ว่าแนวทางของเพิ่นเขาแทบทุกงวดก็บ่รู้ว่าจะเขา เอ่อรัฐบาลไทยหรือเขาเพื่อนบ้านนะคะ นะคะ เพิ่นก็บอกของเพิ่นอยู่แบบนี้นะคะ นะคะเขาก็มาเป็นสะพานบุญให้นะคะ นะคะ ขอบคุณคุณ นาฏนภาอีกครั้งนะคะที่ <coughs> ที่โอนเงินมาให้น้องแทรกเตอร์นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องนนทิยานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วนะคะ
ก็ได้รับแล้วนะเจ้า
ขอให้กุศลผลบุญในครั้งนี้นะคะ ให้คุณนาฏนภาหรือ เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปนี้โชคดีทุกคนตลอดปีและตลอดไปนะคิะ
โชคดีให้เจร ญรุ่งเรืองเด้อ
จะให้ว่า ดี เอฟ ซี ยกมือบ่ได้เนาะ
เรายกมือบ่ได้
<laughs> ยกมือบ่ได้
ยกมือบ่ได้ยกได้ซ้ำนี่แล้วนี่
อืมให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อ
ครับแม่ลูก
ครับ งวดนี้ให้ตรงๆเลยนะให้ออกรัฐบาลไทยตรงๆเลยนะ ถึงจะออกลาวก็ออกรัฐบาลไทยอีกแล้วลูกเด้อ แล้วยายจะมาเยี่ยมอีกเด้อ
ครับ
มันพยักหน้างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของปีแล้วนะคะ